วันนี้มาทำเงาะยัดไส้กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เรานำเงาะมาเอาเม็ดออกนะคะ แล้วหั่นสับปะรดเป็นชิ้นเล็กๆยัดลงไปตรงกลางได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เติมน้ำลงไปในหม้อได้นะคะ ตามด้วยใบเตยเลยค่ะ ใส่ใบเตยนะคะ ปิดฝาตั้งไฟต้มเลยค่ะ วันนี้ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะพอเริ่มเดือดเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยนะคะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งทำสำหรับ1ที่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่เงาะที่เรายัดไส้เรียบร้อยลงไปได้เลยค่ะ เงาะเราจะไม่เลือกเงาะที่สุกจนเกินไปนะคะ เราจะเลือกเงาะที่ค่อนข้างสดนิดนึงค่ะ ใส่เงาะลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝานะคะ ต้มให้สุกเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่มีเงาะอยู่นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากแถมอร่อยด้วยนะคะ หลังจากที่เราพักให้เย็นนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งลงไปในถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ทานแบบใส่น้ำแข็งหรือแบบแช่เย็นก็อร่อยชื่นใจเลยล่ะค่ะ เทน้ำที่เราต้มลงไปนะคะ เล็กน้อยแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ใครที่มองหาขนมหวานนะคะ ตามฤดูกาลแนะนำเมนูนี้เลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ